มีสักกี่คนจะทราบว่าน้ำมันรำข้าวเกรดพรี่เมียมจากสี่แบรนด์ยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น ได้มาจากการสั่งซื้อน้ำมันรำข้าวดิบจากโรงสีข้าวแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ ที่กำลังผันตัวเองสู่การแปรรูปข้าวครบวงจร ไปจนถึงการนำขี้เถ้าแกลบที่เคยทิ้งขว้างไปสกัดซิลิก้า เพื่อใช้เคลือบแว่นตาและส่วนประกอบในรถยนต์ โดยประสบการณ์การทำโรงสีข้าวมานานกว่า ยี่สิบ ปี ทำให้ ถวิล ล้อพูนผล กรรมการผู้จัดการบริษัท ล้อพูนผลไรซ์มิลล์ จำกัด นักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง มองเห็นโอกาสในการต่อยอดธุรกิจข้าวเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยที่ผ่านมากลุ่มล้อพูนผลมีธุรกิจโรงสีข้าวรวม ห้า แห่ง แบ่งเป็นจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่ง แห่ง จังหวัดพิจิตร หนึ่ง แห่ง จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่ง แห่ง และจังหวัดชัยนาท สอง แห่ง
ของผม มีแผนคือผมทำโรงสีข้าวเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ ตอนนี้ผมเริ่มทำคือผมเอา by-product ของโรงสีข้าวครับก็คือรำข้าว เอารำข้าวเนี่ยไปสกัดทำเป็นน้ำมันรำข้าว ผมเริ่มทำปีหกสี่ ปีหกห้าผมทำทั้งปี ก็หกห้าผมก็ส่งออกไปที่ญี่ปุ่นก็ส่งออกได้เป็นส่งออกไปอันดับหนึ่งของประเทศไปแล้วครับประมาณหกเจ็ดพันตัน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ยื่นเรื่องขอตั้งนิคมอุตสาหกรรมเกษตร บนพื้นที่ของล้อพูนผลกว่า เจ็ดร้อย ไร่ ในอำเภอไผ่สาลี ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ คาดว่าจะทราบผลเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากผ่าน อี ไอ เอ เรียบร้อย จะแบ่งพื้นที่ สามร้อย กว่าไร่ มาตั้งโรงงานน้ำมันรำข้าว และโรงสกัดซิลิก้าโดยเอาแกลบมาเผาเป็นไฟฟ้า แกลบที่เผาจะนำไปสกัดเป็นซิลิก้า สามารถนำไปเป็นสารทำเครื่องสำอาง สารเคลือบแว่นกันแดด หรือส่วนประกอบของรถยนต์ได้ ส่วนพื้นที่ที่เหลืออีก สามร้อย กว่าไร่ จะแบ่งให้นักลงทุนรายอื่นมาเช่าและขาย สำหรับธุรกิจโรงสีข้าว ปัจจุบันยังดำเนินการอยู่ โดยทำตลาดภายในประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ และส่งออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดภายในประเทศผลิตข้าวถุงภายใต้ สาม แบรนด์ ได้แก่ ตราบัวชมพู ตราชบา และตรากล้วยไม้ ส่วนตลาดต่างประเทศทำมาได้ ห้าถึงหก ปี โดยการรับจ้างผลิต หรือ โอ อี เอ็ม แบรนด์ของลูกค้า ในนามโรงสีข้าวธนสรรไรซ์จังหวัดชัยนาท มีตลาดครอบคลุมเกือบทั่วโลกประมาณ หนึ่งร้อยสาม ประเทศ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งเป้ารายได้ไว้ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาท สำหรับผลผลิตมีการรับซื้อข้าวจากเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์เป็นหลักตามมาด้วยจังหวัดอื่นๆ โดยราคารับซื้อจะสูงกว่าราคาในตลาด สอง ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อตัน ในหนึ่งปีรับซื้อ หนึ่งแสน ตัน แบ่งเป็นข้าวขาวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมะลิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นข้าวอื่นๆ เช่นข้าวหอมปทุม ข้าวหอมจัสมิน ตอนนี้ล้อพูนผลลดต้นทุนการผลิตด้วยการใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย มีระบบควบคุมอัตโนมัติ สามารถควบคุมคุณภาพได้อย่างดี มีระบบคอมพิวเตอร์ตรวจจับไฟฟ้าประเมินต้นทุนได้ทุกส่วน อีกทั้งการขนส่งจะใช้รถบรรทุกขนข้าวจากโรงสีไปขึ้นเรือผ่านท่าเรือของบริษัทที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงท่าเรือแหลมฉบัง ขนถ่ายข้าวขึ้นเรือใหญ่ ส่งต่อไปยังต่างประเทศ แม้จะใช้เวลานานกว่า แปด ชั่วโมง แต่ราคาค่าขนส่งก็จะถูกกว่าการใช้รถบรรทุก